หนึ่ง
อืม
ไอ้ผมก็ ลุกมา ผมก็ไปกินนี่ต่อไปกิน ต้มไก่ต่อ
อืม
นะ
แล้วเห็นเขาไปลงเดินลงหาไปตรงนี้เลย
เห็น ก็ผมอยู่ตรงนี้ผมเห็นหมด
แล้วเราได้งมหาไหมอะพี่
ผมงมหาไปรอบหนึ่งแล้วทีนี้ไม่เห็นไม่เจอ
อืม อืม
ก็เลยไปโทรแจ้งไปแจ้งที่ผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่เขาไม่อยู่
อืม อืม
ใช่ไหมครับ
ตอนนั้นประมาณกี่โมงอะพี่
โอ้ประมาณกี่โมงผมก็จำไม่ได้แต่ที่เรารู้ตอนนี้มันก็ตกไป3 ชั่วโมงกว่าแล้วล่ะ
อื
นะตอนนี้นะ
ม ตอนนั้นเขาเมาไหมคนที่เดินลงไปในน้ำเนี่ย
ก็กินเหล้าอยู่ด้วยกันครับผม
อ๋อ กินเหล้ากันด้วยกันกี่คนอะพี่
กินเหล้าด้วยกันอยู่4 คนแต่ว่าคือว่าที่มานั่งอยู่นี่คือว่ามาอันนี้มาเล่นน้ำ
สี่
แล้วก็เอาต้มไก่ผมต้มไก่มากินหม้อหนึ่ง
อืม อ่า
นะ ต้มไก่ใครกินก็กินใครไม่กินก็ลงเล่นน้ำไปอะไรอย่างงี้นะ
อืม อืม
ครับผมนั่นแหละ
เนี่ยเสื้อผ้ามันเนี่ย เสื้อผ้าเนี่ย
นี่ไหม
เออ
ใช้ตูดไหมเนี่ย